โครงการครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ปี 2564 เป็นการขยายผลการดำเนินงานจากปี 2563 ในปี 2564 จึงได้ใช้ข้อมูลระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า หรือ TPMAP เป็นเครื่องมือในการชี้เป้าครัวเรือนในการดำเนินโครงการรวมทั้งสิ้น 738 ครัวเรือน จังหวัดอุบลราชธานีได้แบ่งความรับผิดชอบให้แก่คณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็น 5 คณะตามมิติปัญหาทั้ง 5 ด้าน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด เป็นหัวหน้าคณะทำงาน และนายสฤษดิ์ วิฑูรย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้อำนวยการขับเคลื่อนการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งนับจากวันที่ 17 มีนาคม 2564 วันคิกออฟโครงการครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ปี 2564 คณะทำงานตามมิติต่างๆ ในระดับจังหวัด ได้เป็นเจ้าภาพหลักในการประสานและขับเคลื่อนโครงการ โดยมีนายอำเภอในพื้นที่เป้าหมาย เป็นผู้นำในการช่วยเหลือระดับอำเภอ และผู้บริหารท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานในระดับพื้นที่ สรุปผลการดำเนินงานโครงการครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ปี 2564 ในทั้ง 5 มิติ มิติด้านการศึกษา หน่วยงานที่รับผิดชอบ ลงพื้นที่เยี่ยมเยือน สอบถามข้อมูล เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ครบทั้ง 315 ครัวเรือน โดยมีการส่งเสริมและฝึกทักษะในการประกอบอาชีพ พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เบี้ยผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการ จำนวน 211 ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่า 989,170 บาท นอกจากนั้นยังได้ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ครบทุกครัวเรือน สามารถลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนได้เฉลี่ยวันละ 30 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 2,128,570 บาท มิติด้านรายได้ หน่วยงานที่รับผิดชอบได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยือน สอบถามข้อมูล และหาทางช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ครบทั้ง 300 ครัวเรือน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพ ให้แก่ครัวเรือนที่พัฒนาได้จำนวน 105 ครัวเรือน และครัวเรือนที่ต้องสงเคราะห์ 190 ครัวเรือน พร้อมนี้ได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการจำนวน 295 ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่า 2,605,200 บาท นอกจากนั้นยังได้ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ครบทุกครัวเรือน สามารถลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนได้เฉลี่ยวันละ 30 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 4,198,200 บาท มิติด้านความเป็นอยู่ หน่วยงานที่รับผิดชอบลงพื้นที่เยี่ยมเยือน สอบถามข้อมูล และหาทางช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายครบทั้ง 33 ครัวเรือน โดยได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาด้านความเป็นอยู่ และซ่อมแซม ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยจำนวน 1 ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่า 100,000 บาท พร้อมมอบเงินสงเคราะห์ให้แก่ครัวเรือนจำนวน 3 ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่า 8,000 บาท นอกจากนั้นยังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เบี้ยผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการจำนวน 27 ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่า 560,200 บาท นอกจากนั้นยังได้ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ครบทุกครัวเรือน สามารถลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนได้เฉลี่ยวันละ 30 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 814,000 บาท มิติด้านสุขภาพ หน่วยงานที่รับผิดชอบลงพื้นที่เยี่ยมเยือน สอบถามข้อมูล และหาแนวทางช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ครบทั้ง 139 ครัวเรือน โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือการดูแลสุขภาพ จากทีมอสม ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในตำบล อำเภอ นอกจากนั้นยังได้ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ครบทุกครัวเรือน สามารถลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนได้เฉลี่ยวันละ 30 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 1,324,800 บาท มิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ หน่วยงานที่รับผิดชอบลงพื้นที่เยี่ยมเยือน สอบถามข้อมูล และหาแนวทางช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายครบทั้ง 23 ครัวเรือน โดยสนับสนุนช่วยเหลือการเข้าถึงบริการภาครัฐ ให้สามารถเข้าถึงการช่วยเหลือตามนโยบายของรัฐบาลกำหนดจำนวน 21 ครัวเรือน นอกจากนั้นยังได้ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ครบทุกครัวเรือน สามารถลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนได้เฉลี่ยวันละ 30 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 643,400 บาท รวมการให้ความช่วยเหลือทั้ง 5 มิติ คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 9,108,970 บาท Best Practice การขับเคลื่อนโครงการในระดับอำเภอ ได้แก่ อำเภอวารินชำราบ โดยการนำของนายสมชัย บูรณะ นายอำเภอวารินชำราบ ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนราชการระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น ท้องที่ และอสม ในการบูรณาการความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายครอบคลุมทั้ง 5 มิติ โดยสร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ร่วมกับช่างก่อสร้างจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ตลอดจนสนับสนุนปัจจัยการผลิตเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในครัวเรือน ให้สามารถพึ่งตนเอง และพ้นจากความยากจนได้อย่างยั่งยืนต่อไป